เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะในช่อง MuMonster นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเพชรฆาตกันนะทุกคนนะ สวยดีอย่างงี้โอ้โห <laughs> เสียดายป่ะ โอ้เขามีแฟดมาเมื่อกี้ ถ้าเขาไม่มีแฟดนะถ้าเขาไม่มีแฟดนะ เฮ้ย คิดแล้วแขนคิดแล้วแขน อยากได้คิวอ่ะอยากได้คิวบอกเลยตอนนี้เราหิวมากเลยนะทุกคนนะเอาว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 ะ เอาวะเอาวะในที่สุดก็ได้ เฮ้ยซัดเรานี่สุดยอดไปเลยนะฮะ เตือนแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะ ก็สำหรับตานี้นะเราจะเล่นเพชฌฆาตยืนชนกับนี่นะฮะ คือ Ancient One นะ ปั๊บเข้าไป เอาสิเอาสิเอาสิอุ้ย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 เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมไฟแล้วเขาพร้อมไฟแล้วเราต้องระวังหน่อย ยังโดนกูอีกนะ ยังโดนอีกนะ ก็ในตอนนี้เราจะออกเป็นรองเท้ากันเวทนะทุกคนนะแต่ขอออกเป็นก่อไฟมาก่อนแล้วกันเราค่อยออกตัดเลือดแล้วก็ออกกันเวท <laughs> จะออกอะไรเยอะแยะขนาดนั้น <laughs> มายืนชนกับ Ancient มันก็จะแบบเขาก็จะดูดเลือดเขาก็จะแบบวุบวับวุบวับไปมานะรำคาญนิดหนึ่งนะฮะ ได้แล้วได้หุ่นยนต์กระป๋องมาหนึ่งตัวเดี๋ยวขอฮิวหลังป้อมก่อนแล้วกันนะฮะ คลิปเว็บนี้เราน่าจะเวล4พอดีนะผมว่า เขา teleport เขา blink ออกไปนะ เวล4จริงด้วยว่ะทุกคนผมบอกแล้วว่ามันต้อง4ว่ามันต้อง4ไปผมจะไปเล่นเลนกลางดีกว่านะฮะ เลนกลางเลนกลางยังไงเลนกลางยังไง เดี๋ยวจะมีคนเดินมาหรือเปล่าจะมีคนเดินมาหรือเปล่า เขา blink ไปแล้วนะเขา skill blink ไปแล้วนะ เอาวะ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  เฮ้ยเอ้ยเราต้องได้ creep ตัวนี้ <laughs> เราห่วง creep ทุกตัวไว้ ต้องได้ทุกตัว เดี๋ยวเลนกลางเลนกลางยังไงมีแฟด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 นะ ไม่โดนไม่โดนเราแล้วไม่โดนเราแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนธานอสธานอสเอ้ยไม่ใช่ธานอสไอ้สไปเดอร์แมนอุ้ยฮักโดดไปฮักโดดจับฮักโดดจับฮักโดดจับแล้วไงต่อ เอ้ย ulti ลัด ulti ลัดแต่ฮักได้ kill ไปนะ ฮักเราเอาเรื่องเลยนะฮะตานี้เนี่ย ต้นเกมก็ช่วยให้เราได้ kill แบบ easy kill มาแล้วนะ ไปฮะ เดี๋ยวเราต้องออกเป็นตัดเลือดนะฮะชิ้นต่อไป ไม่งั้นเดี๋ยว Ancient มันจะได้ใจเกินไปนะ เดี๋ยวขอเลือกของกันแป๊บหนึ่ง ตัดเลือดเป็นดาบโฮฟันเลยแล้วกันขึ้นเต็มมาเลยนะฮะ จะได้ของกันเวทด้วย เอาสิเอาสิบอกเลยไม่ได้ไปง่ายๆหรอกบอกเลยไม่ได้ไปง่ายๆหรอก เฮ้ยสไปเดอร์แมนเขาอยู่เราควรจะขัดขวางเขาดีไหมเนี่ย หายว่าทุกคน หายว่าเขาเดินอ้อมอ่ะ เอ้ย เขาวิญญาณมาเช็คนะเขาวิญญาณมาเช็คว่ะ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันบอกเลย <laughs> บอกเลยนะบอกเลยเดี๋ยวรู้กันนะ มาเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูเลนกลางก่อนเลนกลางเลนกลาง เอ้ยไม่ออกมาเหรอ ไม่ออกมาเหรอไม่ออกมาเหรอไม่ออกมาเหรอจะเอายังไงเรายืนขู่ไว้เฮ้ยเรายืนขู่เรายืนขู่แต่ว่าไม่มีผลว่ะเฮ้ย อืมอืม อืม อืม อืมโอ้โหน่าเสียดายว่ะน่าเสียดายว่ะทุกคน โอ้ยเมื่อกี้อ่ะ มันยังไม่มากพอที่จะฆ่าเขาได้นะผมก็เลยแบบ ยังไม่มากพอที่จะฆ่าเอ้ย โอ้โหเขายิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย อืม เดี๋ยวไปกันเลนบนก่อนกันเลนบนก่อน เพื่อนเราได้ เสือไปนะฮะ น่าจะกันได้นะเลนบน ยังเป็นคีปเล็กอยู่นะยังไม่มีคีปรถถังนะ ไม่เอาไม่เอา เราไม่แย่งเราไม่แย่ง attack เลย attack เลย attack เลย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหฮักเราโหดนะเนี่ยดูดิดูดิฮักเดินโซนพื้นที่ให้อย่างดีเลยนะ จริงๆแล้วผมว่า ถ้าป่าเล่นแบบ aggressive หน่อยนะน่าจะได้เลยนะเนี่ย ฮักเราแบบเดินชนให้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าผมไม่มี ulti นะตอนนี้ลำบากนิดนึงนะเนี่ย เป็นคนไม่มี ulti นี่มันลำบากจริงๆเลยนะ โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว บ้าจริงบ้าจริงสวยสวยเราได้คิวจากอะไรวะ ต้องแบบนี้ดิเหมือนว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไร passive ที่ทำให้ศัตรูเสียเลือดนะฮะ เขาก็เลยตายแบบงงๆตายแบบงงๆเราก็ได้คิวแบบงงๆ เอาวะ สวยๆไปนะ ตอนนี้เราก็ได้ดาบตัดเลือดแล้วนะบอกเลยว่าลำบากแน่นอนลำบากแน่นอนเราขอบอกนายเลยนะว่านายลำบากแล้ว ตอนนี้เมดเขาอยู่ไหนเนี่ย เออ มาเลนกลางเลนกลางเลนกลาง เลนกลางเลนกลางเลนกลาง อุ้ยไม่ได้ว่ะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ บ้าจริงถ้าเมื่อกี้ได้นะ บอกเลยว่ามีตายมีตายมีตายนะมีตายนะ เอาว่ะเอาว่ะฮักเราโหดว่ะเฮ้ยเฮ้ยถอยมาถอยมา อืม อุ้ยเจ็บ อืม อืม อืมอืมเฮ้ยบ้าจริงบ้าจริงเรายังรอด เรายังรอด เอาวะ เอาวะศัตรูตายหมดนะ ศัตรูตายหมดอย่างนี้ก็สวยดีครับป้อมนี้เราห่อเลยแล้วกัน เออ สวยงามฮะสวยงาม <laughs> จะรอดเหรือวะนั่น เออเตะเตะทุบทุบแล้วเตะเตะแล้วทุบเตะ เออเออไม้ตีสุนัขพักกยาจกนะเนี่ยเอ้ยโดนเกาะโดนเกาะโดนเกาะแล้วไงตายอยู่ดีตายอยู่ดี เออเจอไม้ตีสุนัขพักกยาจกเข้าไปเฮ้ย
I strike for my lady enchantress.
เอาวะเอาวะ buff เขาจะเกิด buff เขาจะเกิดผมว่าผมรอดักเอา buff เขาดีกว่าอุ้ยอุ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ เยอะว่ะเยอะว่ะเอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ย อุ้ยอ้าวอ้าว อืม อืม บ้าจริงบ้าจริงใครได้ buff ศัตรูไปเนี่ย เออต้องหาจังหวะหน่อยละต้องหาจังหวะหน่อยละ อืมอืม ก็มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> ได้อยู่นะได้อยู่นะเหมือนว่าเราจะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยตีเลยตีเลยตีเลยเขาใช้วิญญาณอยู่ใช้วิญญาณเขาใช้วิญญาณเออ อืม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 เออเรียบร้อย โอ้ยโดนเกาะอ้าย ไม่รอดเออหนีไปหนีไป บ้าจริง เฮ้ย มันจะเอาเราไม่ได้เลยทุกคน เอาฉีดคืนมีสวนมีสวนเอ้ยไอรอนแมนจะล่วงแล้วไอรอนแมนจะล่วง เออเออ โอ้โหฮักเอาเรื่องอะเมื่อกี้ฮักเขาฆ่าได้นะแต่ว่าเขายืนนิ่งๆเพื่อให้ป่าเราได้คิวไปนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเช่นมันนายเข้ามาทำอะไรโอ้โหนายนี่ใจกล้าอาถรรพ์จริงๆเลยนะ คนที่มีความอะไรความกล้าอยู่ในตัวเอง เขาเรียกว่าสัญชาตญาณนักรบนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราจะต้องกันเซอร์เทอร์นะทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหจริงๆเราไม่ได้แรงนะเว้ยทุกคนจริงๆแล้วคนที่แรงคือตัวเนี้ยตัว Daredevil นะเว้ยไม่ใช่เรา ไอ้โดนกูอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว ไปไหนไปไหน ไอ้ ตาย จบเลย สู้เขา ดูดิดูดิดูดิโอ้โหทีมเรายังโหดเลยว่ะ สวยงามนะฮะเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมเร็วเลยนะเนี่ย ดาวที่214ของเรานะฮะ MVP เป็นของ Daredevil นะฮะด้วยสกอร์ 707 นะฮะในตานี้ทีมเราแบบเล่นดีมากๆเล่นดีทุกคนเลยนะฮะ สำหรับตานี้นะเราทำสกอร์อยู่ที่ 625 นะฮะ สกอร์รวมอยู่ที่ 12.8 นะฮะไอเทมที่เราออกจะเป็นประมาณนี้นะฮะไอเทมเต็มๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ damage ที่เราทำอยู่ที่ 22% นะครับโอเคครับสำหรับคลิปการเล่นเพชรฆาตก็จบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ